อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขุสุขคนเนาะค่ะ เอาเมื่อนี้เป็นวันที่สิบวันจันทร์ที่สิบ เดือนตุลาคมพศสองพันเอ้ย เดือนพฤศจิกายนพี่น้องพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด เบาพิษเบาถึกลงหน้าลงหลัง ขอบเลขเล่าบ่เข่าพี่น้องเอ้ยอืม จังไดจังมาสองอยู่สี่งวดหางวดซ้อนเบ้ยประเทศประไทยเอ้ยสองแล้วสองอีกเนี่ย สองหกสองสองสองเก้าสองหนึ่ง สองห้าสองห้าสองห้า สี่งวดห้างวด เป็นไดเจ้าสีนี้เลี้ยงสอง <laughs> เอามือนี้สบายดีทั้งสปปลาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าแม่กลัวกะอาการบ่ค่อยดีกะเสียงกะบ่ดีปานใดเนาะค่ะพี่น้องใจ เออ <coughs> กะข้อยังชั่วละละกะไข้แน่ไอแตกแล้วพี่น้อง เอาสำหรับหวยลาวพัฒนามือนี้แม่ครัวฝ่าวจักหน่อยอาจจะลงแต่เช้าเพราะว่า แม่ครัว สิไปเกี่ยวอันรถสิไปเกี่ยวเข่าให้พี่น้องมื้อนี้ รถสิไปเกี่ยวเข่าให้แม่ครัวก็เลยสีฟ้าวๆลงอ่ะหวยลาว <coughs> หวยลาวก่อนจักหน่อย เพราะว่ารัฐบาลไทยกะไปลงอยู่หม่องเกี่ยวเขาได้เนาะ เอา ลาวพัฒนาวันที่เจ็ดที่ผ่านมาหลุด บ่มีสองบ่มีสามจ้าตู่พี่น้อง เอาหลุดกะว่าหลุดเดินกะว่าเดินละวะ เออ งานนี้เนาะ ส่วนเซียนอำเภอน้ำโสมกะหกกับห้านี่กะหลุดคือกัน เอาหลุดกะว่าหลุด เลขออกสามสามกับสองศูนย์ คน บ้านสวนเขาชุดวินเด้อพี่น้องเด้อ ตัววิ่งตัวลูดเขาเบิด แต่ว่าจับคู่บ่มีสามสามมีแต่สองสามผาดแต้มกับสองหนึ่ง ผาดแต้ม เนาะ อ่ะ เพชรเมืองจันทร์ บ่มีสองบ่มีสาม ลุดคือกัน เซียนกุดจับ เข้าตัวเด่นสามตัวเดียว จับคู่กับหลุดคือกันพี่น้องอ้าว รอบนี้รู้สึกว่าจะหลุด <coughs> หลุดไปตามๆกันเนาะพี่น้องเนาะ หลุดไปตามๆกันเอาบ่เป็นหยัง หลุดเท่ากับตามบ่หลุดเท่ากับตามสำหรับสูตรคำนวณก็ย่อมมีเขามีหลุด สำหรับสูตรคำนวณก็ย่อมมีเขามีหลุดมีออกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาดูหวยลาว หวยลาวพัฒนาวันที่สิบแม่ครัววิ่งรูดห้ากับหกมึงเด้อจะเดินบ่มือนี่ ห้ากับหกจับคู่มีห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดหกสามหกสี่หกเจ็ด ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าเจ็ดเอา มักกะตามบ่มักกะบ่ตามเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นแค่สูตรคำนวณ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะสูตรคำนวณ สูตรคำนวณเนี่ยย่อมจะมีเข้ามีหลุดมีออก ไม่มีใครกีรัง แต่ว่าถ้าเข้าหลายก็หลุดก็ถือว่าเฮาเดินเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเข้าหลายก็หลุดก็ถือว่าเฮามี <coughs> กำไร มาดูเซียนกุดจับ เซียนกุดจับ เด่นสามสี่ห้าตัวติดเก้าเจ็ดหนึ่ง จับคู่มีสามเก้าสามหนึ่งสามเจ็ดสี่เก้าสี่หนึ่งสี่เจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่ง เอาโตเพิ่นวงกลมก็คือ เก้าสี่เก้าเก้าสี่เจ็ดสี่สี่หนึ่งห้าเก้า <coughs> สำหรับผู้งบหน่อยนี่ก็จัดไปโต โตเพิ่นวงกลม เนาะ มาดูเพชรเมืองจันทร์ เพชรเมืองจันทร์ชุดวิน สี่สองเจ็ด แปดเก้าหนึ่งงวดเมื่อกี้นี่เขาสุดวินเด้อสองศูนย์ วิ่งรูดสี่กับเจ็ด จับคู่มีสี่สองเจ็ดสองสี่เจ็ด เก้าแปดแปดหนึ่งแปดสองอ่ะนี่คือเพชรเมืองจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่คือเพชรเมืองจันทร์เอาใครเป็นแฟนคลับเพชรเมืองจันทร์กะแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขหวยลาวพัฒนามื้อนี้เด้อ มาดูเซียนลูกแฝด <coughs> เพิ่นเด่นเวลางวดที่ผ่านมาเพิ่นกระเด่นสามสี่เจ็ดเข่าสามสาม รอบนี้ เซียนลูกแฝดเด่นหน่วยล่าง สามสี่เจ็ด ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เพิ่นจับคู่ให้มี <coughs> เก้าสี่ศูนย์สี่ สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หกเพิ่นว่าเลขสามสามคู่นี่กลับตัวได้ <coughs> นี่สี่หกหกสี่นี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่เก้าสี่สี่เก้านี่ ส่วนตัวบกกลับก็คือสามเจ็ดกับหกเจ็ด เพิ่นว่าตัวบกกลับเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สุดสามตัวของเซียนลูกแฝดมีสี่หกเจ็ดเจ็ดหกสี่ เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งถ้ามักหน่วยลางเอาไปลูดไปวิ่งได้พี่น้อง สำหรับหน่วยลางของเซียนลูกแฝดเข้ามาแม่ครัวก็ได้มาประจำงวดที่ผ่านมาแม่ครัวก็จับไปที่สาม สามสี่เจ็ดของเซียนลูกแฝดเนาะ มาดูคนบ้านสวนงวดที่ผ่านมาคนบ้านสวนเข่าสองศูนย์ เข่าศูนย์สองรอบนี้ชุดวิ่นมาอีกแล้วศูนย์หนึ่งสองเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสี่เจ็ดเก้า วิ่งรูดสี่กับสองจับคู่มีหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์สี่สองสี่เจ็ดเก้าศูนย์เก้าสองเก้าเจ็ดกันสี่สี่กับสองสอง อ่ะนี่คือหวยลาวพัฒนาเนาะ <coughs> นี่คือหวยลาวพัฒนา สำหรับ อ่า เอฟ ซี ผู้ที่เขาที่เขามาในกลุ่มใหม่แม่ครัวเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวจะเปิดกลุ่มใหม่จิแกงไปทางช่องอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า <coughs> หวยลาวหวยห้าน้อย อ่าหวยลาวหวยห้าน้อย หวยปิ่งหวยรูดทุกชนิด ที่อยู่ในช่องแม่ครัวแม่ครัวก็สิเอาเขากลุ่มไว้เพราะว่าบ่สามารถที่จะลง อ่าคลิปได้บางบางครั้งบางตัวอาจจะมีสายด่วนสายหยังเดี๋ยวแม่ครัวสิแกงไปทางช่องอีกครั้งหนึ่งว่า จะให้ เอฟ ซี เข้ากลุ่มได้วันไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์ที่ส่งตัวเลขแนวทางเขาช่องแม่ครัว อ่าบ่ว่าสิเป็นหวยลาวบ่ว่าสิเป็นหวยไทยบ่ว่าสิเป็นห้าน้อยเนาะค่ะพี่น้อง โอ้มีอีกมีอีกมีอีกอาจารย์หนึ่งที่เพิ่นส่ง เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวแม่ครัวสิลงให้ <coughs> ลืมตัวพี่น้องเพิ่นส่งมาให้แต่หมู่บ้านนี่ อรัตนาบอกให้พี่น้องเพิ่นอ่านมาสิฮะ บน เพิ่นจัดสุดสามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ สามตัว สองตัว อันนี้คือบนเด้อพี่น้องเด้อ ล่าง สองคู่เด้อพี่น้อง อ่าน่าติดตามน่าสนใจอยู่เพราะว่าตัวเลขของเพิ่นหน่อยโต เนาะ อันนี้เพิ่นเอิ่นอาจารย์จังไดนี่ฮะ รัตนาบอก ลงตัวเลขเพิ่นเบิดบ่สันนี่ อ่ะเบิดอยู่พี่น้อง เอาฝากกันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ <coughs> เปิดตัวใหม่อาจารย์ รัตนาบอกเพิ่นเอิ่นเฮือรัตซื่อๆพี่น้อง เอา สามตัวเด่นหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งแปด สองตัวมีศูนย์สี่ศูนย์แปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกศูนย์หกบน ส่วนล่างจัดมาที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดอ่ะแคปหน้าจอกันไว้พิจารณาสำหรับอาจารย์ใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเฮ่งๆปังๆร่ำรวย กับหวยลาวพัฒนาเย็นนี้สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ